มาดูความคืบหน้ากรณีวัดพระธรรมกายกันบ้างนะครับวันนี้ DSI สอบปากคำพระมหาบุญชัยจารุทัตโตผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและก็บัญชีวัดพระธรรมกายผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเช็คมาสอบปากคำในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ครับ พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บังคับการสำนักคดีการเงินการธนาคารเปิดเผยว่าวันนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เชิญพระมหาบุญชัยจารุทัตโตผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชีของวัดพระธรรมกายผู้รับผิดชอบด้านการเงินของวัดที่มีอำนาจสั่งจ่ายเช็คเข้าไปให้ปากคำเรื่องเส้นทางการเงินในการใช้จ่ายของวัดตามหมายเรียกในเวลา 13 นาฬิกา ในการนำไปประกอบการสอบสวนของพระธรรมชโยในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินและร่วมรับของโจรครับ พันตำรวจโทปกรณ์ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าส่วนประเด็นที่จะมาสอบถามกับพระมหาบุญชัยนั้นจะใช้ประเด็นเดียวกับพระ5รูปที่ DSI ได้ออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้หรือไม่ไม่สามารถเปิดเผยได้และหากวันนี้พระมหาบุญชัยไม่เดินทางมาตามหมายเรียกทาง DSI จะพิจารณาอีกครั้งแต่จากการตรวจสอบล่าสุดนะครับพระมหาบุญชัยขอเดินทางเข้ามาสอบปากคำในวันที่ 2 สิงหาคมในเวลา 13 นาฬิกาครับ สำหรับพระ5รูปคนสนิทของพระธรรมชโยประกอบด้วยพระทัตตชีโวพระถวันศักดิ์พระมหาสมชายพระครูโบดีกาอำนวยศักดิ์มูนิสโกและพระสุธรรม สุธรรมโมที่ได้ส่งหนังสือขอเลื่อนนัดเข้าให้ปากคำครั้งที่ 2 มีกำหนดเข้าให้ปากคำในวันที่ 29 กรกฎาคมและก็วันที่ 4 สิงหาคมนี้เพื่อสรุปสำนวนส่งให้อัยการภายในวันที่ 11 สิงหาคมครับ